คุณสงสัยไหมครับว่าเราจะสามารถทรงตัวบนรถสูงๆได้อย่างมั่นคงและปลอดภัยได้อย่างไร มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกครับ สวัสดีครับ ผมนกสิทธิทัศน์ฤทธิไกรรณการ Ducati Riding Instructor ครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการสลับขาใส่เกียร์เพื่อออกตัว และการเตะขาตั้งเพื่อจอดครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนสำคัญครับ คือการทรงตัวบนรถครับ การที่เราทรงตัวบนรถที่มีความสูง อย่างเช่น hypermotard คันนี้ทำอย่างไร ง่ายๆครับ หลายๆคน อาจจะคิดว่าการทรงตัวบนรถโดยใช้เท้าทั้งสองข้าง นั้นมั่นคงกว่า แต่สำหรับรถสูงๆ เห็นไหมครับ เราไม่สามารถวางเท้าสองข้างลงบนพื้นได้ เทคนิคง่ายๆครับ ให้เราเลื่อนสะโพกไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เราใช้เท้าด้านนั้นวางลงบนพื้น โดยใช้ฝ่าเท้าด้านหน้านะครับ อย่างน้อยวางลงบนพื้น จากนั้นเตะขาตั้งขึ้นครับ เท่านี้เองเราก็ทรงตัวบนรถได้อย่างมั่นคงแล้ว ครับผม หลังจากที่เราเตะขาตั้งขึ้นแล้ว คราวนี้เรามาดูในขั้นตอนของการใส่เกียร์เพื่อออกตัวครับ อันดับแรกครับกำคลัตช์ใช้เท้าซ้ายเข้าเกียร์ครับ หลังจากนั้นโยกสะโพกไปทางซ้าย ใช้เท้าซ้ายวางบนพื้นครับ คราวนี้เท้าขวาเราจะอยู่ที่คันเบรกแล้ว เท่านี้เราก็เตรียมที่จะออกตัวได้แล้วครับ หลังจากเราพูดเรื่องการออกตัวไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องการจอดและนำขาตั้งลงครับ อันดับแรกครับ เรากำเบรกครับ เท้าขวาอยู่ที่เบรกหลัง หลังจากนั้นโยกสะโพกไปทางขวาครับ ใช้เท้าขวาเพื่อรับน้ำหนัก หลังจากนั้นกำคลัตช์ใส่เกียร์ว่างครับ เท้าซ้ายเตะขาตั้งลงครับ หลังจากนั้นเลื่อนสะโพกไปทางซ้าย วางขาซ้ายลงครับ ค่อยๆปล่อยน้ำหนักตัวรถลง เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถทรงตัวบนรถลงจากรถได้สำหรับรถสูงๆ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอีกต่อไป ครับผม หากคุณมีข้อสงสัยในเรื่องของเทคนิคการขับขี่ต่างๆนะครับ สามารถเขียนลงใน Comment Section ทางด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของกิจกรรมของเรา DRE Course ที่จัดขึ้นเป็นประจำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ สามารถติดตามได้ใน Facebook ของ Ducati Thailand และผู้จำหน่าย Ducati ทุกแห่ง แล้วพบกันครับ